กูกินฟันโอเนี่ยโคตรอร่อยเลย
เฮ้ยพี่มีสาหร่ายนั่นอยู่นี่หว่าสาหร่ายเผ็ด
ขนมเยอะว่า
สาหร่ายวากาเมะ
Bomb buddy out.
ๆใช่
What the fuck are you kidding me?
Our spike carrier is killed.
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันลอยอยู่
Spike down B.
หมดไอ้สัส
Last player standing.
คัดออเก
Oh no.
แม่งตีนแม่งตีคอพับไอ้เหี้ยเมื่อกี้
กามโยกเลยไอ้เหี้ย
แม่งตีกามเบี้ยวไอ้สัสมึงลองคิดภาพเมื่อกี้แบบตีแล้วเสียงดังมง
Thirty seconds left.
I got the spike.
One enemy remaining. Ten seconds left.
เฮ้ย
เอ็ดเก้
Get out.
ตัดไฮไลท์ตัดไฮไลท์ตัดไฮไลท์อะไรอะไรอะไร